คลิปนี้วันนี้แพรจะพามารีวิวครีมซองที่ถูกและดี และพกพาไปไหนสะดวกมากๆ ก่อนอื่นเลยก่อนจะรีวิวแพรขอทำท่าประจำก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ prawwave อีกแล้วนะคะ โอเคค่ะทำท่าประจำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปฟังรีวิวกันเลยค่ะ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ คือแพรไปเจอครีมซองตัวหนึ่งมาคือตัวนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ Snowgirl Miracle White Serum คือที่มาที่ไปอ่ะคือแพรอะไปต่างจังหวัด แล้วแพรอะลืมครีมไว้ที่บ้านค่ะทุกคน แล้วแพรก็เลยอ่ะงั้นเข้าเซเว่นเพราะเราต้องซื้อแบบพวกเซรั่มบำรุงผิวแล้วแพรต้องทาทุกวันพวกมอยเจอไรเซอร์ใช่ไหมคะ แพรก็เข้าเซเว่นปุ๊บก็เลยไปสะดุดตาเจ้าซองเนี่ยทุกคนไปสะดุดตาว่าเอ้ยงั้นตัวเนี้ยมันเขียนว่าแบบใสนุ่มเด้งกระชับ แล้วเราอ่ะก็อ่านว่ามันช่วยเรื่องปัญหาจุดด่างดำช่วยเรื่องฝ้าแล้วก็เติมความชุ่มชื้น ซึ่งตอนนั้นอ่ะแพรเพิ่งไปกดสิวมาแล้วมีความแบบมีรอยตรงนี้ แพรก็เลยงั้นต้องหาเซรั่มที่ช่วยพวกเรื่องรอยเรื่องฝ้าอะไรเงี้ยได้ด้วย แล้วก็ตอนนั้นที่ไปเที่ยวแดดแรงมาก แล้วตัวเนี้ยเขาช่วยเรื่องแบบใครที่โดนผิวโดนแดดเยอะๆอะไรเงี้ยแดดเผาได้ด้วย ก็เลยได้จัดตัวนี้มาใช้ค่ะทุกคน พอได้ใช้รู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยคุณภาพแบบมันดีเกินราคามากๆ แล้วก็เลยอยากจะมารีวิวคลิปนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ คือเนื้อเซรั่มของเขาว่าคือเขาเป็นสูตรแบบบางเบาค่ะทุกคน แล้วมันได้ feel แบบเหมือนเนื้อเซรั่มของเคาน์เตอร์แบรนด์ค่ะทุกคน เหมือนยกเคาน์เตอร์แบรนด์อะมาไว้ในซองนี้เลยอะคือมันบางเบาแล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนะที่สำคัญนะคะ เขาไม่มีน้ำมัน ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะ ดูดิมันแบบ มัน feel แบบดีมากๆอ่ะ คือส่วนผสมหลักเด่นๆของตัว Snowgirl Miracle White Serum ซองนี้คือหัวเชื้อยีสต์เข้มข้น 1,000 มิลลิกรัม ตัวนี้เขาเป็นสายพันธุ์เดียวกับตัวพิเทล่าใน SK2 ด้วยนะคะ คือเขาจะช่วยให้เรื่องแบบผิวชุ่มชื้นขึ้น ผิวเนียนนุ่ม แล้วก็ผิวแข็งแรง และเขายังปรับสีผิวให้สม่ำเสมออย่างเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ และเขายังมีตัววิตามิน B3 นะคะที่เข้มข้นถึง 10% ช่วยในเรื่องการเพิ่มเซรามายในผิวหนังชั้นกำพร้านะคะ แล้วก็ลดการอักเสบของสิว กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ที่แพรพูดไปอันนั้นเป็นแค่ส่วนผสมหลักนะคะ เขายังมีส่วนผสมอีก 7 ชนิดนะคะ ที่ช่วยเรื่องปัญหาผิวต่างๆ และทำให้ผิวใสออร่าอีกด้วยค่ะ ส่วนวิธีการใช้นะคะ แพรก็จะทาตอนเช้ากับก่อนนอนค่ะทุกคน อย่างเช้านี้แพรก็จะทาไปเลย แล้วก็บีบเนื้อเซรั่มลงบนฝ่ามือแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ทาลงบนผิวหน้านี่นะคะ แล้วก็ตบแบบที่หน้าเบาๆแบบเนี้ยให้เนื้อเซรั่มเขาซึมลงไปในผิวค่ะทุกคน แล้วเรายิ่งทาเป็นประจำนะคะ มันจะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นแล้วดูแบบกระจ่างใสมากๆ เดี๋ยวแพรจะขึ้นรูปผลลัพธ์ก่อนใช้กับหลังใช้ 7 วันค่ะทุกคน เห็นไหมว่าแบบหลังใช้ผิวมันชุ่มชื้นและแบบกระจ่างใส มากๆนะคะ คือก่อนหน้านี้มันจะดูแบบโทรมนะ หลังใช้ก็คือแบบผิวชุ่มชื้นขึ้นและดูใสขึ้นเลย บอกเลยว่าแบบเห็นผลลัพธ์คือติดใจใช้ต่อแน่นอนนะ ถ้าแพลแบบไม่ได้ถ่ายรูปตอนนั้นไว้ที่ไม่ได้ใช้ครีมแต่หลังใช้ 7 วันนะก็คือแบบไม่ได้สังเกตว่าเห็นผลลัพธ์แบบดีขนาดนี้ค่ะทุกคน 1 ซองอ่ะคือเขา 10 กรัมนะคะ 10 กรัมนี้ราคา 49 บาทค่ะทุกคนก็คือหาซื้อได้ง่ายมากๆ ใครกำลังหาแบบครีมซองที่แบบถูกและดีอยู่นะคะ นี่แนะนำเลยค่ะทุกคนตัว Snowgirl Miracle White Serum ซองนี้เลย บอกหาซื้อง่ายหาซื้อง่ายหาซื้อที่ไหนคะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven เราเดินเข้าเซเว่นก็สามารถซื้อครีมซองของ Snowgirl ซองนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถไปซื้อกันได้เลย เดี๋ยวแพรจะขึ้นช่องทางการจัดจำหน่ายหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไว้ให้ด้านบนนี้นะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนค่ะ วันนี้แพรก็มารีวิว feeling แบบ real time ใช้แล้วเป็นยังไงครีมซองถูกและดีที่ทุกคนขอมานะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ